สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องบารมีพระเครื่อง EP ที่ 184 วันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านพร้อมเครื่องรางมากมายหลากหลายรายการนะคะ ก็มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆค่ะเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆของช่องบารมีพระเครื่องโดยตรงนะคะ ก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะพี่คะ เบอร์โทรและ ID Line นะคะ 064-410-9569 นะคะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ EP ใหม่ๆนะคะ ของช่องบารมีพระเครื่องนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ค่ะก็จะเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมาพร้อมตลับทองจิวเวลรี่เพชรสวยงามมากๆค่ะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่ 250 พร้อมจัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 1 ของ EP ที่ 184 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นเพชรน้ำเอกนะคะพี่ๆเนื้อทองแดง สวยงามมากๆเลยเช่นกันค่ะพี่ขาเป็นเหรียญเนื้อทองแดง อยู่ในกล่องแบบนี้เหรียญสวยคมชัดรับรองว่าตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 2 ได้มาพร้อมกล่อง วันนี้พระกล่องมาค่อนข้างมากมายหลากหลายรายการนะคะ ก็แบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทจัดส่งฟรีให้เช่นกัน ขอคนรับได้ขอคนรับจริงค่ะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกนะคะพี่ๆปี 36 นะคะ ปี 2536 ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย หลวงพ่อคูณปาริสุทโธค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 2มาพร้อมกล่องนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้แต่รบกวนแจ้งน้องด้วยนะว่าปิดหรือผ่านนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รายการนี้จะเป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ๆหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆนี่เลยสวยงามหลังยันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นพระปิตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆเนื้อผงคุกลักปิดทองนะคะ สวยงามมากๆเลยเช่นกันค่ะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลย หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 4 ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 รายการที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆ ปี 2503 แบ่งปันให้ 250 บาท จัดส่งฟรีเช่นกันนะคะพี่ๆสนใจถูกใจนะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ด้านหลังมีลงจานเช่นกันนะคะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการถูกใจกี่รายการแจ้งกันเข้ามาได้ สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 7 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะพี่ๆคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ผ่าน ID Line รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เหรียญสวยคมชัดรับรองว่าตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 8 นะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะ ช่องบารมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการนะคะ พี่ๆแบ่งปันให้เลย ราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาทจัดส่งฟรี พี่ๆชอบกี่รายการ ถูกใจกี่รายการสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ 064-410-9569 เบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 19 มีตอกโค้ดที่เหรียญนะคะพี่ๆใต้ฐานนะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเนื้ออัปปาก้ารายการต่อไปค่ะรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆเนื้อดินนะมาพร้อมบัตรประกาศด้วยนะคะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์มีกระหนกข้างนะพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 9 วันนี้มาแบ่งปันให้เลย สนใจถูกใจขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 9 มาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมนะคะ จะส่งให้แบบนี้เลย วันนี้แบ่งปันให้ 250 บาท จะส่งฟรีให้พี่ๆชอบกี่รายการปิดกี่รายการ แจ้งกันเข้ามาได้แอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดกล่องนะพี่ๆของหลวงปู่ทิมนะคะ ได้พระขุนแผนนะคะ ได้พระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยองไปนะคะพี่ๆแล้วก็ได้พระกิ่งไปด้วยนะคะ อยู่ในกล่องนี้มีทั้งหมด 2 รายการด้วยกันค่ะพี่ๆ สำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ 10 ค่ะพี่ขาแบ่งปันให้เลยนะคะแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มปลายทางนะคะพี่ๆได้มาแบบไหนก็จะส่งและแบ่งปันกันไปแบบนั้นเลยค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะคะสำหรับรายการที่ 10 นะคะ อีกหนึ่งองค์นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะ สวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะ ใต้ฐานจะมีพระนาคปกนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าแล้วก็สวยนะ แบ่งปันให้กันเลยขอคนรับได้ขอคนรับจริงค่ะพี่ๆเก่านิดนึงนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 ค่ะพี่ๆพระขุนแผนผงพายกุมารพร้อมพระกิ่งนะคะ ที่ฝากล่องระบุไว้เป็นชุดกล่องกรรมการนะคะ วันนี้แบ่งปันให้เลย 2 องค์นี้ 250 บาท ต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยเช่นกันเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดง น้องมาแบ่งปันให้ในราคา 250 บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจนะคะพี่ๆค่ะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยนะ น้องแบ่งปันให้ค่ะราคา 250 บาทค่ะพี่ๆ รับของหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะคะ หลังยันสี่นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะมาพร้อมเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 184 วันนี้มาแบ่งปันให้ 250 บาททุกรายการค่ะพี่ๆปิดแล้วขอรับจริงนะคะจะส่งให้ทุกวันนะคะทางไปรษณีย์ไทย รายการนี้เป็นรายการที่ 12 ต่อไปค่ะรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นภาพถ่ายนะคะ รายการนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมีพระคำข้าวนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นพระเนื้อผงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 13 ค่ะพี่ๆวันนี้มาแบ่งปันให้นะคะราคาเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาททุกรายการนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะพี่ๆนะน้องไม่บวกเพิ่มสำหรับ EP นี้จะส่งฟรีให้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 13 นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 14 นะคะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาแบ่งปันให้ในราคา250 บาทนะคะจะส่งฟรีให้ทุกองค์นะพี่ๆปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งกันเข้ามาได้ค่ะ รายการต่อไปรายการที่15รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่15นะคะ เป็นพระกิ่งเปาวเลศนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระกิ่งเปาวเลศค่ะรายการนี้เป็นรายการที่15ต่อไปรายการที่16นะคะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกครบ7รอบนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากๆเป็นเหรียญสำนักสุสานไตรรักษ์นะคะพี่ๆสวยงามลำปางนะพี่ๆปี2538นะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกครบ7รอบค่ะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะน้องแบ่งปันให้ในราคานะคะพี่ๆ250 บาทจะส่งฟรีให้เลยต่อไปค่ะรายการที่17รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆเป็นพระขุนแผนอุ้มกุมาร หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเป็นพระขุนแผนของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังพระศิวลีแบ่งปันให้ในราคา250 บาทจัดส่งฟรีให้เลยมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ สามารถเช่าบูชาได้นะพี่ๆน้องให้ไปพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยได้มาแบบไหนจะส่งแบ่งปันกันไปแบบนั้นวันนี้จัดโปรโมชั่นให้สุดคุ้มมากๆนะคะ250 บาทจะส่งฟรีให้ค่ะรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่17นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17ต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะเป็นจอบนะคะพี่จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18ต่อไปค่ะรายการที่19นะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อเปียกทองนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อเปียกทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่19วันนี้มาแบ่งปันให้250 บาทจัดส่งฟรีให้จัดโปรโมชั่นให้ทุกองค์นะคะพี่ๆค่อนข้างมากมายหลากหลายรายการนะคะค่อยๆรับชมกันนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่20รายการนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะเขี้ยวหมูตันนะพี่ๆเป็นเขี้ยวหมูตันนะคะมาพร้อมเบี้ยแก้มาพร้อมตะกรุดนะคะพี่ๆเป็นสายรัดเอวนะ สำหรับรายการนี้มาครบเซตแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมีตะกรุดแล้วก็เขี้ยวหมูตันนะคะ แล้วก็เบี้ยแก้นะคะ อาจจะรับชมภาพยากนิดหนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้แต่ว่าสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเขี้ยวหมูตันพร้อมนะคะพี่ๆตะกรุดนะคะสายรัดเอวนะคะพี่ๆแล้วก็มีเบี้ยแก้ไปด้วยนะคะสุดคุ้มสุดพิเศษมากๆเลยค่ะพี่ๆ250 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะปิดแล้วขอรับจริงนะจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันและกันนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ๆอาจจะดูใหญ่นิดนึงนะรับชมภาพยากนิดหน่อยนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่ 21 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญพระหูละมานนะคะพี่ๆของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะพี่ๆมาพร้อมกล่องนะสำหรับรายการนี้นะคะ ขออนุญาตให้รับชมที่ด้านในเหรียญกันนะคะพี่ๆเหรียญสวยคมชัดนะคะรับรองว่าตรงปกนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยเช่นกันสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 21 เป็นเหรียญพระหูละมานของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะพี่ๆเหรียญสวยคมชัดรับรองว่าตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะพี่ๆได้มาพร้อมกล่องนะรายการนี้นะคะแบ่งปันให้เลย250 บาทจะส่งฟรีให้นะคะพี่ๆคุ้มนะคะพี่ๆค่ะสวยงามนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 21 ต่อไปค่ะรายการที่ 22 รายการนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านหลังมีเหรียญมาด้วยนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยเก่าแล้วสวยแบบนี้นะคะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะ 0644109569 นะคะพี่ๆช่องบารมีพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปนะคะรายการที่ 23 นะคะจะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 18นะคะเหรียญสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 23 ราคาแบ่งปันให้250 บาททุกองค์นะพี่ๆวันนี้จัดโปรโมชั่นเดียวนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 24 ค่ะพี่ค่ะรายการนี้จะเป็นพระกิ่งพระพุทธโสธรนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามมากๆตัวหนังสืออักษรครบปี 254ปี 2543 นะพี่ๆเก่าสวยเลยสำหรับรายการนี้เป็นพระกิ่งพระพุทธโสธรนะคะ องค์สวยองค์งามใต้ฐานมียันแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 24 ต่อไปค่ะรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆปี 2536 วันนี้มาแบ่งปันให้นะคะ ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย 250 บาทจัดส่งฟรี เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จนะคะ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะพี่ๆเหรียญสวยคมชัดนะคะ รับรองว่าตรงปกทุกองค์ทุกรายการสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 25 เหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณปี 36 นะคะพี่ๆเหรียญสวยคมชัดมากๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปค่ะรายการขออภัยรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูพิมพ์ยืนนะคะพี่ๆหลวงปู่ดูวัดสแกได้มาพร้อมกล่องนะคะ องค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัด ด้านข้างเหรียญนะคะ ทั้งสองฝั่งจะมีลงจานทั้งสองจุดด้วยกัน เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกพิมพ์ยืนนะคะพี่ๆวันนี้มาแบ่งปันให้เลย 250 บาทจัดส่งฟรีให้รับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช้สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆองค์นี้เก่าแล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อดินหนุมานแบกแท่นนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่ๆก็ขออภัยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพี่ๆหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยจำผิดวัดนะคะ ขออภัยด้วยสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 28 ค่ะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ๆพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 29 เป็นตะกรุดคู่นะคะ ตะกรุดแฝดแบบนี้เลย หลวงพ่อกันนะคะ เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆคุกลักถักเชือกตะกรุดคู่ของหลวงพ่อกันวัดพญาตสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 29 ค่ะพี่ขาวันนี้น้องมาแบ่งปันให้ในราคา 250 บาทจะส่งฟรีให้เลยเป็นตะกรุดคู่นะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตคุกลักถักเชือกนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 29 ค่ะพี่ๆปิดรายการที่เท่าไหร่ชอบรายการที่เท่าไหร่แจ้งกันเข้ามาได้ รายการนี้มาพร้อมกล่องนะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นเหรียญเปียกทองนะพี่นะสวยงามแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเหรียญเปียกทอง วันนี้มีมาทั้งหมด2เหรียญด้วยกันนะคะสำหรับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆก็ส่วนใหญ่จะมีรายการอาจจะซ้ำๆกัน แต่ก็แตกต่างกันที่เหรียญแล้วก็แตกต่างกันที่เนื้อนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจรายการไหนสามารถแจ้งกันเข้ามาได้ค่ะพี่ๆโทรเบอร์หรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้เช่นกันเบอร์โทรและ ID Line เบอร์เดียวกัน 064-410-9569 รายการนี้เป็นรายการที่ 30 เหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อเปียกทองนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 30 ต่อไปรายการที่ 31 เป็นล็อกเก็ตภาพถ่ายนะคะพี่ๆเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเก่าแล้วก็สวยแบบนี้เลย เป็นงานเลี่ยมมาแบบนี้แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 31 ต่อไปค่ะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานขี้ไก่หาง3เส้นนะคะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ๆขี่ไก่หาง3เส้นนะ เนื้อองค์นี้สวยเลยนะคะพี่ๆไม่มีตำหนิเลยค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเป็นพระเนื้อดินเผานะคะ ตรงนี้จะมีอุดแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่าน ID Line นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 32 ต่อไปค่ะ รายการที่ 33 เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆอาจจะมีร่องมีรอยมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะ เป็นธรรมชาติของพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆก็องค์สวยงามเช่นกันสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ พระสมเด็จวัดระฆัง ต่อไปรายการที่ 34 ก็จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้น่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยนะคุกลักถักเชือกนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 34 ต่อไปค่ะ รายการที่ 35 มีพระคำข้าวแล้วก็พระหางหมาก มีลูกแก้วสารพัดนึกอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆองค์สวยองค์งามนะได้มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เลี่ยม3ห่วงค่ะพี่ๆสามารถเพิ่มด้านล่างได้อีก1รายการนะคะสำหรับรายการนี้ เป็นรายการที่ 35 วันนี้มาแบ่งปันให้ 250 บาททุกรายการ ต่อไปค่ะรายการที่ 36 รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างนะคะ มาพร้อมเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามเช่นกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 36 ต่อไปค่ะ รายการที่ 37 รายการนี้เป็นรายการที่ 37 เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทวดนะคะเช่าบูชาได้เลยสนใจถูกใจนะคะพี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยได้หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยเช่นกัน เบอร์โทรกับ ID Line นะคะน้องให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะ ที่ต้นคลิปยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ 064-410-9569 ค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 37 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 เป็นเหรียญ รวมพุทธคุณนะคะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะพี่ๆหลังแบบนะคะ เนื้อทองแดงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 38 ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 39 เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2470 ได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 39 ต่อไปค่ะรายการที่ 40 เป็นเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่ๆ สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะคะพี่ๆเป็นเหรียญฉลองพุทธ25 ศตวรรษปี 2500 นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 40 ต่อไปค่ะ รายการที่ 41 นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญ 10 ทัศหลวงพ่อเงินนะคะ 10 ทัศหลวงพ่อเงินนะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลนแบบนี้เลย องค์นี้สวยงามมากๆเลยเช่นกัน แบ่งปันให้ที่ 250 บาทจัดส่งฟรีให้ สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆนะคะพี่ๆของช่องบารมีพระเครื่อง วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะพี่ๆสำหรับ EP นี้ ราคาเปิดแบ่งปันให้ 250 ทุกองค์ พร้อมจัดส่งฟรีพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ได้นะ แจ้งน้องเข้ามาได้เลย รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพิมพ์โล่นะคะพี่ๆเป็นพิมพ์โล่นะคะ ลงยานะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 43 รายการที่ 43 เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญลาภผลพูนทวีหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอยู่ในเลี่ยมขอบเปิดหน้าเปิดหลัง องค์นี้สวยงามมากๆเลยเช่นกัน แบ่งปันให้ในราคา 250 บาทค่ะพี่ๆพร้อมจะส่งฟรี สนใจถูกใจรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาก่อนได้นะพี่ๆช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรเดิมและไลน์เดิม 064-410-9569 รายการนี้เป็นรายการที่ 43 ต่อไปรายการที่ 44 เป็นเหรียญจิกโกเหรียญใหญ่นะคะ ปี 2512 หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 44 เหรียญรุ่นจิกโกหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 ต่อไปค่ะ รายการที่ 45 รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นท่านพระอาจารย์ทิมนะมาจากโปรหลุดจองให้เลยสำหรับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา250 บาทจะส่งฟรีปิดแล้วขอรับจริงจะส่งให้เลยค่ะทุกวันทางไปรษณีย์ไทยรายการนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่45ค่ะต่อไปค่ะรายการที่46นะคะปิดกี่รายการชอบกี่รายการสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยแอดไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้ค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสังฆจายนะคะพี่ๆนะเนื้อองค์สวยเลยใต้ฐานมีอุดกิ่งนะคะสำหรับรายการนี้เป็นพระสังฆจายน่าจะเป็นของ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่46ค่ะต่อไปค่ะรายการที่47เป็นภาพถ่ายนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมด้านหลังมีมวลสารนะคะมีเครื่องรางนะคะรายการนี้เป็นรายการที่47ต่อไปค่ะรายการที่48นะคะ48จะเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยนะคะพี่ๆเนื้อองค์เก่าสวยแบบนี้เลยอยู่ในแกะสลักบล็อกไม้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่48นะคะรายการนี้เป็นรายการที่48ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่49นะคะก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะพี่ๆมาพร้อมสร้อยกะลาแบบนี้เลยวันนี้แบ่งปันให้ในราคา250 บาทได้ไปแล้วเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่49นะคะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้รายการนี้เป็นรายการที่49นะคะเป็นเหรียญปี17นะคะรายการที่49ค่ะรายการต่อไปรายการที่50นะคะ รายการต่อไปรายการที่50นะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนี่เลยนะคะองค์นี้สวยงามมากๆเลยเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นงานแกะสลักพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะก็จะมาพร้อมนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะสวยงามแบบนี้น้องไม่ทราบที่นะขออภัยด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดที่รู้จักสนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้วันนี้ขออนุญาตปิดรายการที่50เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆของช่องบารมีพระเครื่องนะคะ EP นี้เป็น EP ที่184วันนี้มีมาแบ่งปันให้ทั้งหมดนะคะพี่ๆ50รายการด้วยกันรายการละ250 บาทจัดส่งฟรีให้สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆของช่องบารมีพระเครื่องก็ยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ 064-410-9569 นะคะพี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วเรามาพบกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ